ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว CASE Forex ทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ใน <coughs> วันที่ 5 นะครับนะวันใหม่วันอังคารที่ 5 เดือน 3 นะครับ 2019 นะครับ 2562 นั่นเอง ก็เข้าสู่เดือนที่ 3 นะครับนะเมื่อวานก็บทเยอะไปหน่อยนะครับนะวันนี้ก็ขอเข้าบทเรียนเลยแล้วกันนะครับกับลักษณะของกราฟที่วิ่งอยู่นะครับนะว่ากราฟมันเป็นไปอย่างที่เมื่อวานพูดไหม ก็สรุปเลยว่าก็เป็นไปประมาณนั้นนะครับ นะแต่ถึงแม้ว่า จะวิเคราะห์ ตรงแค่ไหนผมก็เฉยๆนะครับ เราจะมาโฟกัสจุดที่มันผิดพลาดหรือจุดที่มัน ยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ นะ คือจะบอกว่าความผิดพลาดให้เรามันจะพัฒนาให้เรานะครับนะไปในทาง ที่ถูกมากขึ้น แต่มันไม่มีวันที่จะเป็น ไม่มีทางที่จะเป็นวันที่ถูก 100% นะครับ มันก็ต้องมีวันพลาดเพราะฉะนั้นจุดพลาดของคุณเนี่ยคุณคืออะไร นะคุณ นะถ้าอย่างผมเนี่ยผมก็จะ list มานะครับนะเขียนมา แล้วทีนี้จุดที่มันแก้ได้เนี่ยคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดผิดพลาดของตัวเราเองแล้วเราแบบ ทำซ้ำซักซากแล้วก็ไม่แก้ไขถึงแม้ว่าแก้ไขแล้วแต่ทำให้มันแย่น้อย ทำให้มันดีขึ้นมานะครับมันอาจจะแย่แบบเดิมแต่ขอให้มันดีขึ้นมาในทางใดทางหนึ่ง เราค่อยพัฒนาไปผมว่ามันก็คือการพัฒนานะครับไม่ใช่ว่าทำแบบเดิมซ้ำผิดสิบผิดซ้ำผิดซ้ำผิดซ้ำอะไรเงี้ย มันเสียเวลานะครับมันเสียเวลาคุณนะไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะฉะนั้น ลอง list มานะครับนะวันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งว่า list มาว่า เวลาเทรด ไม่ไปไหนหรืออะไรยังไงที่แบบมีปัญหาเนี่ยคุณยังมีข้อผิดพลาดแบบไหนนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนเริ่มใหม่นะใครที่มาติดตามผมใหม่ๆแล้ว มีข้อผิดพลาดคือ ไม่จัดเวลาฝึกซ้อมตัวเองมัวแต่ไปหาซิกมัวแต่ ไม่เห็นความดีของตัวคุณเองอะนะครับที่ว่าเฮ้ย ยังมองไม่ได้เว้ยต้องไปอะไรต้องไปดูมันต้องไปฝึกบริหารเงินทุนไปฝึกเขียนไปฝึกบันทึกการเข้าออกไปดู trend line ไปดูจุดเข้าไปดูแท่งเทียนไปฝึกระบบนั้นระบบนี้ นะไปฝึกกาง Fibo ไปฝึกดู inside bar ไปฝึกดู outside bar ทำอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ฝึกเลยอะไรเงี้ยก็ลองเขียนไปแล้วก็ ตั้งเป้าหมายดูนะครับ อย่าเพิ่งมามองว่าเวลาผมวิเคราะห์เนี่ยแม่งโอ้ตรงจังเฮ้ยใช่จังเงี้ย ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรหรอกครับนะ วันหนึ่งที่คุณ จะเรียกว่ามีประสบการณ์พอๆกับผมคุณก็จะเข้าใจเองว่า เออเว้ยถ้าทำคุณอาจจะเดินผิดแปลกไปจากที่ผมบอก ก็ได้นะครับ แต่วันหนึ่งผมว่าคุณก็ต้องเริ่มรู้สึกนะครับ นะว่า คนที่เข้ามาใหม่ปีแรก ไม่กี่เดือนแรกคุณผมบอกได้เลยว่า เอาแบบนี้ถ้าคุณอยากจะไวคุณต้องพยายามแล้วก็ทำทุกวัน สร้างการบ้านให้ตัวเองว่าคุณจะทำยังไงไม่ใช่สร้างการบ้านที่ว่าวันนี้กูจะกำไรเท่าไหร่นะ อันนั้นคือ ถ้าคุณไปมองอย่างนั้นผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นมุมมองที่ มือใหม่แล้วก็จะช้าไปอีก 2-3 ปีนะครับ ถ้าตั้งเป้าหมายแบบทำกำไรเท่าไหร่วันนี้กูจะโพดพอร์ตไปโชว์ใคร กูจะเอาความเก่งกาจที่เพิ่มขึ้นของกูไปโชว์เพื่อนอย่างเงี้ย ถ้ามาแนวเนี้ยคุณก็จะ อาจจะไม่ข้ามพ้น 2-3 ปีแรกก็ได้นะครับคุณอาจจะติดปีแรกปีครึ่ง2ปีแล้วคุณก็เลิกไประวังให้ดีนะครับแต่ถ้ามาถึงเนี่ยตั้งใจเลย ตามผมบอกนะ ดู ไปฝึกตาม หลายๆอันไปฝึกมองกราฟจริง แล้วก็เอา demo ลองเข้าซิผิดถูกยังไง พวกนี้ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ ว่ามาถึงโอ้ ฉันเรียนรู้ทฤษฎีครบหมดแล้วแล้วฉันก็ทำได้ทันที ฉันเก่งละฉันลงเงินจริงเลย นะครับสภาพตลาดมันจะเล่นงานคุณนะครับนะ คุณอาจจะตรงเป๊ะใช้ได้จริงนะ10 ครั้ง ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยพอร์ตมันก็ขึ้นง่ายเงินหาง่าย ไปเจอพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับที่คุณเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ตัวเองนะครับเราไปพลาดครั้งเดียวเท่านั้นแหละ นะครับ มันอาจจะหมายถึงหายนะที่สะสมมาก็ได้ นะครับ ก็เน้นย้ำเนาะเพราะว่าคลิปใหม่ๆก็พูดให้คนใหม่ๆคนเก่าๆก็คงจะข้ามไปดูวิเคราะห์แล้วล่ะนะครับ ก็ นะครับเหมือนเดิมก็สามารถเปิดบัญชีนะครับลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใคร ได้ประโยชน์จากคลิปนี้สนับสนุนกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีบัญชี เปิดบัญชีผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ใครไม่ทำก็แล้วแต่นะครับนะไม่เป็นไร ไว้ถ้าผมแบบมีกลุ่มใหม่ขึ้นมาก็นะครับคัดเฉพาะคนที่อยู่แล้วกันนะครับ ถือว่าใจกันเนาะ เนี่ยมีกลุ่มนะครับมีเพจมีแฟนเพจมีกลุ่มนะครับก็พันกว่าคนเนาะ แล้วก็มาจากการที่คนก็คงจะเข้ามาทาง YouTube นะครับหรือเพื่อนๆบอกต่อนะครับนะ มาดูช่องไอฮานี่ดิแม่ง วิเคราะห์โคตรมั่วเลยนะอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคไปวิเคราะห์กันนะครับวันนี้มั่วเอา5ทีว่าจะไม่บ่นแต่ก็บ่นจนได้นะก็เป็นความรู้กับทุกคนเนาะ ครับก็มาดูทองเอ้ยใช่ GJ ไอ้ GU ไอ้หาเอ้ยพูดผิด ทองนะครับก็บอกไป GU นะครับนะก็บอกไปแล้วว่า ปิดแดงนะครับลงต่อนะครับนะแล้วก็แดงอย่างนี้ก็คาดว่าน่าจะลงต่อนะไอ้จุดนี้มันคือ gap นะครับนะเป็นโซน gap ของวันเสาร์อาทิตย์ที่กราฟ Exness จะทำขึ้นมานะครับนะไม่ต้องใส่ใจ สุดท้ายก็ลงต่อครับ คือทรงเนี้ยคงไม่น่าจะดีขึ้นไปทำเขียวหรอก นะ เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าไม่ดีขึ้นไปทำเขียว นี่ไง แท่งแดงเต็มมากเลย แล้วก็มี โลเลยครับโลใหม่ นะ มาดูกันใกล้ๆอ่ะก่อนไปใกล้ๆดูนี่ก่อนโซนนั้นเนี่ยเป็นโซนที่ผมบอกว่าถ้าปิดเขียวในโซนเนี้ย ก็อาจจะบินขึ้นไปเลยแต่ถ้ายังปิดเขียวไม่ได้ปิดแท่ง day เขียวไม่ได้ นะครับไอ้โซนตรงนี้มีความหมายยังไงไปย้อนดูเอานะครับก็เป็นจุด เป็น Fibo 50นะครับรอบใหญ่ก็กราฟมันก็ต้องวิ่งตาม Fibo เนาะไป TP ตัวนี้ก็มี Inside Bar นะครับนะก็อยู่ตรงโซนนี้พอดีเลยเห็นไหม นะครับ Inside Bar ของเทรนขาใหญ่ ใช้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็บอกว่าถ้ามันมีแท่งปิดเขียวอะไรหรืออะไรตรงเนี้ย มันอาจจะลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็ได้อาจจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ นะเพราะรอบขาขึ้นตรงนี้เป้าหมายไม่ได้อยู่แค่จุดนี้นะครับเป้าหมายอยู่จุดนี้มา Fibo อันใหม่เพราะว่าอันนี้เป็น trend line ขาขึ้นเห็นไหมครับ low low high high มันจะอยู่ตรงนี้ไหมไม่ชนขอบเป็นไปไม่ได้ครับนะมันก็ต้องชนขอบขึ้นไปตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาตรงนี้เลยหรือว่าจะขึ้นไปโซนนี้นะครับนะ อาจจะเลยปิ่มๆไปหน่อยก็ได้ เพราะว่า อันนี้คือจุด buy จุดแรกนะครับนะด้วยเหตุผล2ประการกับจุดนี้ก็เป็นแนวต้านนะก็เหมือนกับเป็นแนวต้านอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านเก่าก็จะเป็นแนวรับใหม่เนาะ ส่วนจุดนี้ก็เป็น สีเส้นสีเขียวนะเส้นสีเขียวไม่ประที่ลากลงเป็น สามเหลี่ยมเก่านะครับนะเป็นแนวต้านเก่า ก็แล้วก็พร้อมกับมีอะไรครับ EMA Day แท่งสีแดงเนี่ยเห็นไหมลากมาโซนนี้เพราะฉะนั้นถ้ากราฟลงมาก็อาจจะมาชน แล้วปิดเขียวตรงนี้ก็อาจจะพุ่งขึ้นไป ครับอันนี้คือกรณีที่ อีกกรณีหนึ่งอย่าไปเรียกว่ากรณีที่แย่ที่สุดไม่ เพราะถ้าผมบอกว่าไอ้กรณีนี้เป็นกรณีสำรองถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะไม่ถูกเพราะว่าคุณก็จะอะไรอ้าวมาถึงโซนนี้ไม่เป็นไรกูก็ buy ไปดีกว่า buy ไปดีกว่าแล้วคุณก็ซอยไม้จนคิดว่าเอ้ยตรงนี้แหละมันบอกเป็นกรณีสำรองใช่ไหมกูก็อัดหนักเลยสุดท้ายกราฟกระชากลงไม่มีแท่งใดที่ปิด day เขียวเลยคุณ buy กระจุยกระจายแล้ว ถูกต้องปะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ยังมองเป็นที่ผมบอกให้ sell ให้ sell อยู่ก็เพราะว่า มันยังไม่มีแท่งแดงมากำหนดเลยนะครับ นะยังไม่มีแท่งแดงมากำหนดให้เราเลย ที่จะให้เราเข้าออเดอร์ buy เท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งไอจุด buy จุดที่2เนี่ยคืออะไร มีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว EMA Day เป็นขอบ trend line เก่า ก็คือเป็นจุด breakout เก่า ก็จะเป็นแนวรับที่ดีนะครับ เพื่อจะพุ่งขึ้นไป อันนี้คือมาพูดกันจุดที่ 2 แล้วนะ เป็น EMA H4 ด้วย แล้วก็เป็นอะไรอีกครับ เมื่อเรากาง Fibo จากสูงสุดต่ำสุดสูงสุดอยู่ข้างบน ต่ำสุดอยู่ตรงนี้ รอบสวิงล่าสุด เราก็จะเห็นว่า Fibo 50 นะครับ เห็นไหม หลังจากที่มัน breakout ลงมานะครับ นี่คือรอบสวิงล่าสุดสูงขนาดนี้เลย ครึ่งหนึ่งของมันเวลามันพักตัวก็ต้องมาครึ่งหนึ่งถูกไหม ก็อยู่ในโซนนี้เห็นไหมครับ อยู่ในโซนนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ากราฟมันปิดเขียวตรงนี้ไม่ได้ ปิด day เขียวตรงนี้ก็รอมารอตรงนี้ นะครับ เท่านั้นเอง นะก็เป็น Fibo 50 ของรอบสวิงล่าสุดละ จบไหมนะครับ อันนี้คือรอบใหญ่นะครับ แต่ถ้าเรามามองรอบเล็กนะเราจะเห็น อันนี้คือรอบใหญ่นะครับ มันมีนัยยะ รอบเล็กคืออะไรครับ รอบเล็กคือตรงนี้นะฮะ เห็นปะมันจะมีเหมือนเป็น trend line เนี่ย ตรงนี้มันจะตีคู่กันอยู่ เนี่ย ขึ้นขึ้นตรงนี้มันจะชนกันอะนะ ผมไม่ขอตีนะ ไปตีกันเอาเอง ไปลองดู นี่ก็จะเป็นรอบสวิงล่าสุดนะครับ รอบสวิงที่ทำให้กราฟขึ้นมาตรงนี้ Low อยู่นี่ High อยู่นี่ 50 อยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ เส้นเดียวกับ Fibo 50 รอบใหญ่เลย เห็นปะ มันมีนัยยะนะครับนะ อันนี้กรณีนี้พูดไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะมาพูดให้ย้ำว่าคุณเห็นไหม พอวันจันทร์นะ ผมวิเคราะห์วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์มากราฟเปิดมา gap ใช่ไหม gap ขึ้นไปที่บอก แล้วกราฟก็พุ่งลงมานะครับ ปิด gap สุดท้ายนะครับ ก็ลงมาปิด gap นะครับ และ H4 ตรงนี้ก็ยังยื้อๆอยู่นะ ซึ่งผมมองว่า ถ้าดิ่งกันขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะดิ่งต่อละนะ แต่ดิ่งมาชนแค่ตรงนี้หรือว่าอยู่ในโซนเนี้ย รอ day พรุ่งนี้ปิดดีกว่า day พรุ่งนี้มี 2 กรณี ลงไปแล้วปิดเขียว กับ อะไรครับ กับแดงเต็มที่เลย มาตรงนี้ คาดว่าอย่างนั้นนะครับ ลองมาดูกันแล้วกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วจะทำไงต่อ ผมก็ต้องแนะนำว่า คือไอ้ตอนที่ทุบอะผมไม่ได้บอกในวิดีโอนี้นะ คือบอกไปตั้งแต่วิดีโอแรกแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงประมาณเช้าที่ผ่านมา หรือว่าตอนเที่ยงเนี่ยคุณก็ถ้าคุณอยากทุบคุณก็อาจจะทุบได้นะครับ นะ มากี่ pip แล้วล่ะ นะ ก็ 70-80 pip ละนะครับ นะถ้ามาอีกก็เท่าไหร่ประมาณ100 pip แต่ถ้าไปสุดๆคือเท่าไหร่200 pip นะครับ แต่คือบอกให้ทุบไปแล้วนะครับซึ่งถ้าใครจะทุบเองในตอนนี้ มันคุ้มไหมล่ะที่จะแบบ TP แค่ตรงเนี้ยกับ stop loss ไกลๆขนาดเนี้ย ถ้าคุณมองว่ามันผิดระบบคุณก็ไม่ต้องเข้าออเดอร์มารอเข้า buy บางคนนะครับเป็นผีเข้าออเดอร์นะไม่มีออเดอร์ติดมือแล้วเงียน เอ้ยโทษ เรียกว่าเซียนแล้วกันนะเรียกว่าเซียนนะเซียนเข้าออเดอร์นะครับ นะรอไม่เป็นไม่รอไม่เป็นคือเซียนเข้าออเดอร์คือเซียนยาอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ถ้าใครคิดว่าแบบเฮ้ย ฉันอยากจะรอมัน buy ฉันอยากจะรอ buy อย่างเดียวก็ได้นะคุณก็รอจนกว่ามันจะปิดแท่งอะนะแต่ถ้าใครคิดว่าทุบลงมาเอ้ยตรงนี้ ฉันรับได้เว้ย แจ็คพอตก็ลงมาไกลหน่อย ถ้าคุณมองว่า TP ตรงนี้มันเป็น TP ที่คุ้ม ลงมาอีกคุณก็ stop loss ไว้ตาม ไหนอะ high นี้ก็ได้ high นี้ก็ได้ นะถ้าลงมาได้ก็ win นะครับ แล้วก็เก็บขาขึ้นต่อเลย เข้าใจเนาะนะครับเดี๋ยวไป GJ กันต่อ GJ ส่งรูปนี้ไปในกลุ่มแล้วนะครับอ่ะ มาดูกันตอนนั้น จะวิเคราะห์ยังไงก็ตามเวลาผมบอกผมเคยวิเคราะห์อย่างนี้คุณก็ไปย้อนดูเอานะ จะได้เห็นว่าผมวิเคราะห์อะไรพูดอะไรในอารมณ์ตอนนั้นนะครับ ซึ่งวิดีโอที่อยู่ใน YouTube มันคงกลับไปแก้ไม่ได้เนาะจนวันที่ลงอะ แล้วผมก็ไม่เคยดูย้อนของตัวเองสักคลิปวิดีโอเดียวอันนี้พูดความตรงเลย ดูแค่อย่างเดียวคือเสียงกูมา <laughs> เพราะเมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องเสียงในวิดีโอโอเค บอกให้ buy จากจุดนี้จนทะลุขึ้นไป TP ในจุดนี้ TP เรียบร้อยปุ๊บ ก็บอกว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่น่าทุบลงมา เมื่อวานนะครับเมื่อวานที่วิเคราะห์ก็คือนี่ก็ยังปิดเขียวปิดเขียวอยู่ ก็เลยคิดว่ามีสิทธิ์ที่มันจะพุ่งขึ้นไปต่อ แต่ก็บอกเตือนไว้แล้วว่าก็ระวังนะ ว่ามันจะลงเลยเพราะมันก็มีสิทธิ์ลงเลยเหมือนกันใครที่จะมา buy เอาตอนนี้ก็ใครจะ buy ก็ buy แต่ผมไม่ buy นะผมจะรอทุบแล้ว พูดเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะมาดูต่อวันไอ้นี่มันคือ gap เหมือนกันนะครับดันปิดแดงนะครับ gap ปิดแดง วันนี้ก็เลยดิ่งลงมาทำแดงเต็มแท่งเลย นะครับซึ่ง เหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะปิดแท่งแล้วนะครับ นะปิดแท่งเนี่ย345ทีเนี่ยนะก็จะปิดแท่งแดงละ ก็คงไม่คิดว่าจะมีแรงอะไรทำให้มันแบบย้อนกลับขึ้นไปปิดเขียวหรอกมั้ง นะอันนี้คือมองใน day นะ ถ้าสมมุติว่าแท่งนี้ปิดแดงปุ๊บเนี่ยผมรอเลย นะผมรอถ้าย่อก็เข้านะครับย่อขึ้นไปอีกก็เข้า นะครับแต่ก็ต้องเป็นหลอตที่เรากำหนดมาแล้วนะครับว่าเราจะยอมถ้ากราฟขึ้นมาบนเหนือ day นี้แท่งนี้วันนี้ถ้ามันจะปิดแดงนะ ถ้ากราฟขึ้นมาเหนือเนี่ยคือเราต้องยอมนะครับนะถ้าขึ้นมาโดน stop loss เนี่ยเราก็ต้องยอม เพราะว่ามันไม่มีกราฟที่มันจะเป็นการลงอันไหนหรอกที่มันกลับไปหา stop loss ที่ high เดิม ของวันนะครับ มันมีแต่กราฟที่มันจะไปต่อเท่านั้นแหละที่มันจะไปหา นะ เพราะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดเข้าออเดอร์ที่สำคัญผมบอกไปแล้ว นะครับ น่าจะมีเพื่อนทุบอยู่มั้งนะครับที่บอกว่าไม่สนใจครับแอดมินผมจะทุบเนี่ย ก็คงจะได้มั้งแต่ต้นทางซึ่งคนวิเคราะห์เองก็ยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับ โง่ไหม ไม่โง่หรอกครับผมทำตามสิ่งที่ผมจะทำ นะที่ผมวางแผนไปแล้วเท่านั้น โอเคมาดูในเมื่อวานน่าจะตีรูปนี้ให้ดูปะวะ เนี่ยแหละช่างมัน ก็เป็นเหมือนกับ นะสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับนะ ที่ ทะลุลงมานะครับ เห็นไหม คุณดูนะ ทะลุปุ๊บมันย่อกลับขึ้นมาแล้วมันก็โดนตบกลับอีกทีหนึ่ง เห็นปะ มันมีนัยยะบางอย่างนะ แล้วตอนเนี้ยมันก็มี trend line ขาขึ้นอันนี้คือ ผมให้มาดูชัดๆนะครับในแท่งเทียนในกรอบชัดๆเนี่ยปุ๊บ ใน H1 แต่ผมไม่ได้ให้ใช้ H1 เข้านะ นี่ อันนี้ก็ปุ๊บเห็นปะ กำลังชน trend line เดียวกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่มันจะพุ่งกลับขึ้นไปไหม ลักษณะคล้ายเลยใครจำได้ ทองนะครับทองเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ที่ผมวิเคราะห์รูปนี้ นะเป็นเทนชนเทนชนไอ้ตรงนี้ก็มั่นใจเลยว่าจะต้อง buy ขึ้นไปสรุปเป็นไงครับแม่งพวดลงมาตุ้ม เงิบนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการปิดแท่งเป็นเหมือน pin bar เล็กๆนะเรียกไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแต่ว่าไม่ได้ทำ low นะครับไม่ได้ทำ low แล้วค่อยปิดอย่างเงี้ยถ้าทำ low แล้วปิดแท่งเล็กๆเนี่ยหน้า buy นะครับ ใช้ H1 buy ได้ถ้าเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบยกตัวสูงขึ้นเห็นไหม ไอ้เขียวเนี่ยมันไม่ได้ปิดที่ต่ำที่สุดอะนะครับ เพราะฉะนั้นแดงแท่งต่อมา ผมไม่รู้ลงหลังจากลงวิดีโอนี้มันจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าแท่งต่อมามันแทงแดงมันก็คงทะลุเส้นนี้แล้วล่ะนะครับ อาจจะย้อนขึ้นมาแล้วก็ค้างๆอยู่แถวเนี้ย พรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ลงต่อ นะถ้าสันนิษฐานว่า day ของ GJ เนี่ยจะปิดแดง เห็นปะ เนี่ย มันชนเห็นไหมเด้งเด้งแล้วก็อาจจะเด้งก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งหักหัวลงมานะครับ ฟืบ นะ ไอ้นี่ก็หลุดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเด้งเด้ง เด้งเด้งเด้ง เด้งอีกแล้วก็เด้งอีก แล้วก็หลุดแล้วก็ชนตุ้มแล้วก็หลุดแล้วก็ชน นะย้อนมาอีกทีหนึ่ง ก็มาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันมีสัญญาณของการ กลับเทรนมานะครับเหมือนกับพยายามบางคนก็อาจจะมีคนพยายามที่จะทุบแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปโดน stop loss บางคนก็อยากพยายามที่จะทุบ จะทุบแล้วเฮ้ยจะหลุดไหมกลับขึ้นไปโดน stop loss จนตอนเนี้ยหักหัวจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรีบไปทุบไหมตอนนั้นที่ผมบอกว่าโซนทุบก็อยู่แถวเนี้ย แต่ยังไม่มีแท่ง day confirm เนี่ยคุณต้องรีบทุบไหมแล้วจังหวะแบบเนี้ยที่มันมาแล้วเนี่ย คุณจะทุบไหม เห็นไหม แม่งโซนเข้าที่เดียวกันคุณเห็นไหมเนี่ยโซนเข้าที่เดียวกันที่ผมวิเคราะห์ไว้ดังนั้นว่าโซนเนี้ย มันน่าจะเป็นจุดทุบ โซนเข้าเดียวกันจุดเข้าเลขเดียวกัน แต่เหตุผลในการเข้าต่างกันไหม นาย A เห็นไอ้อ้วนบอกทุบแม่งทุบเลย กราฟกลับขึ้นไปโดน stop loss นาย B รอจังหวะที่2คิดว่ามันจะต้องไปแน่ๆ เชื่อไอ้อ้วน ทุบตรงนี้แม่งกลับไปทำ high โดน stop loss นาย C นะครับ รอนะครับรอหลุดเส้นมานะครับแล้วรอย้อนกลับไป นะครับ แล้วก็ทุบปรากฏว่าใน C ได้ออเดอร์ที่ดีที่สุด นะครับแต่ยังไม่มี day ปิดแดง แต่ยังไม่มี day ปิดแดงตอนนี้ใน C ก็บวกอยู่ นะครับนะ นาย E มาเข้าออเดอร์ตอนที่เหมือน pattern หลุดกรอบสามเหลี่ยมเชิงธงเล็กๆตรงนี้แล้วก็เข้าออเดอร์ ผมถามว่ามีใครผิดมีใครถูกไหม ตอบไม่ได้ครับว่ามีใครผิดมีใครถูกเพราะอะไร เหมือนสอนการบ้านเด็กป.4 เนาะ เพราะกราฟยังไม่ลงไปไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรือกราฟมันจะขึ้นก็ไม่รู้ นะครับ ใครจะมา confirm อ่ะ อีก 3-4 วันเดี๋ยวมันมา confirm เองแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟลงไป ทุกคนที่บางคน stop loss ไป stop loss ไป เขาก็ทำถูกด้วยการ stop loss แต่บางคนที่ถือยาว แล้วมองว่าตรงนี้แล้วเขา money management จนกราฟมันลงไป แล้วเขารับได้ที่มันโดนลากขึ้นไปนิดๆหน่อยๆ อันนั้นเขาก็ทำถูก หรือบางคน อย่างผมอันเนี้ยตรงนี้คือ day นะ day ที่กำลังปิดแดงอยู่เนี่ย day อยู่ขนาดเนี้ย พรุ่งนี้รอ นะกราฟปิด day แดงปุ๊บรอมันย่อขึ้นมาอีกทีแล้วเข้า จังหวะที่มันไปทีเดียว ก็ถูกไหม การเทรดมันไม่จำเป็นที่ต้องถูกผิดคุณมีเหตุผลของคุณทำตามแผนให้ได้ แล้วมันจะบวกไม่บวก ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ นะเทรดยังไงก็ได้ให้ได้กำไรอะแค่นั้นแหละนะครับนี่คือ Forex เท่านั้นเอง ง่ายๆ นะครับไม่มีเทรดสั้นไม่มีเทรดยาวหรอกนะครับมึงเทรดยังไงเทรดให้ได้ตังค์พอแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการจะได้ตังค์ต้องอะไร ที่บอกตลอดก็ต้องรักษาเงินทุนนะครับแต่คุณมีวิธีการรักษาเงินทุนยังไงอะ เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับ GJ เนี่ยผมมองว่า ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไปหรือเปล่าแต่ถ้าปิดเดย์แดงนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็มองว่าถ้าเดย์แดงก็อาจจะกลายเป็นกราฟที่กำลังลงไปนะครับแต่ลงไปไม่น่าจะเยอะ นะครับก็อาจจะมาหาเนี่ยโซนเดิมเนี่ยนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไป อีกครั้งหนึ่ง มองอย่างนี้นะครับเพราะว่า อาจจะลงมาไม่ถึงก็ได้นะ ไม่แน่ใจ ลงมาจนกว่าจะมีแท่งเขียวปิดให้ปิดสวยๆอะนะครับนะอาจจะโดนแนวรับโซนนี้ก็ได้เห็นไหมมาไม่ถึงมาอีกนิดเดียววันเดียว วันพุธวันพฤหัสก็ปิดเขียวแล้วก็ดิ่งขึ้นไปต่อ ก็เป็นไปได้นะครับ นะ วิเคราะห์ตามนี้เป็นไปตามนั้น ก็เดี๋ยวให้กราฟมาเฉลยแล้วกันว่า ผมก็ไม่รู้เนี่ยเหลืออีก 2-3 ชั่วโมงจะปิดวัน มันอาจจะขึ้นมาตอนตี 3 ตี 4ดีดปิดเขียวแท่งเขียว ก็ได้นะครับเพราะมันยังไม่ปิดแดงนะถ้าปิดแท่งเขียวก็เนี่ยก็อาจจะมาทุบเอาโซนนี้ต่อ เพราะฉะนั้น นี่คือการวิเคราะห์นะครับจุดเข้าในของการวิเคราะห์มีชัดเจน แต่กราฟจะเป็นยังไงต่อคุณก็ต้องไปรอดูนะครับ ว่าแท่ง day มันจะปิดเฉลยยังไงเนาะ ดูที่ทองกันนะครับทองผมบอกแล้วว่าลงต่อเนื่องนะครับอันนี้คือวันศุกร์นะฮะ นี่คือวันศุกร์ กราฟก็แก็บเหมือนกันนะย่อขึ้นไปผมก็บอกแล้วว่าไอ้จุดพักตัวของมันน่ะอยู่นี่นะครับนะอยู่นี่ ฟิโบ50มั่วแล้วกูเดี๋ยว นี่ นะครับ จุดพักตัว อันนี้คือฟิโบของรอบใหญ่ นะครับมันจะมีรอบนี้ รอบใหญ่นะครับกับรอบ สูงสุดต่ำสุดตรงนี้นะครับก็50ก็จะอยู่ช่วงนี้ เห็นไหม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือของต้นรอบสวิงจริงๆก็คือจุดนี้นะครับ นะ ต้นรอบสวิงจริงๆก็คือจุดนี้ เพราะฉะนั้นจุด buy มันจะมีโซนที่ใกล้เคียงกัน นะเมื่อกี้คืออะไรโซนช่วงนี้ใช่ไหมราคา1260แล้วก็ตรงนี้ที่กำลังจะมา1270ก็ไม่แน่ใจว่ามันกลับมาโดน EMA H EMA Day เนี่ยเส้นเนี้ย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มาได้แน่นอน ระยะเวลาอีกกี่ pip อะระยะทางอีกกี่ pip 200 pip นะครับทีนี้มาตรงเนี้ยมันจะย่อแล้วมันขึ้นได้ไหม นะมันจะขึ้นได้เปล่าก็รอดู day ปิดเขียวแล้วกันถ้าเขียวได้ก็น่า buy นะครับ buy แล้วก็ stop loss ไว้ low เดิมแต่ถ้าปิดเขียวไม่ได้นะครับนะก็ไหลครับมาช่วงนี้นะกลับมาช่วงนี้ ช่วงนี้จะปิดเขียวขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้อง มาดูกันอีกที เพราะนั้น แต่ตอนนี้เวลาทองคุณเห็นไหมเนี่ยมันกลืนเลยนะ นี่ช่วงประมาณเดือนมกรานี่ช่วงกุมภา นะครับแม่งกลืนหมดเลยนะครับ 2-3 วันกลืนทีเดียว นี่คือลักษณะของกราฟทองที่ลงนะครับ ก็เอาให้เห็นเลยนะครับ นี่เป็น trend line เห็นไหมวิ่งอยู่ในกรอบสวยงามนะครับอย่างกับผ้าพับไว้ นะขึ้นไม่หยุดเลย พอหลุดทีนึงแตกครับใจแตก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาโซนที่มันไปเห็นไหมมันจะมีแนวเก่าๆเนี่ยสวยๆในอดีตไหมนี่ก็สวย เนี่ยนี่ก็มีอะไรบางอย่างนี่ก็มีอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นมันจะมีจุดสำคัญของมันที่มันจะมานะ เห็นปะ ถ้าโซนตรงนี้มาก็ถือว่ากลับมาฟิโบ50ของรอบใหญ่ แล้วก็มีจุดรองต่อมานะก็จุดตรงนี้นะช่วงนี้ นะครับ ถ้ามันแดงลงมายาวจนทะลุมายันจุดนี้จริงๆอะนะ ผมมองว่ามันอาจจะพุ่งขึ้นไป ชน EMA Day แล้วก็โดนตบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นทองก็จะกลับเป็นขาลงอย่างที่เคยคาดไว้แต่น่าจะคาดไว้นาน นะคาดจนหลวมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทองนะยังไม่มี day เขียว ที่ผมบอกให้ buy มันมีจุดสำคัญก็คือ EMA H4 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น จุดที่พลาดหลักๆของทองเนี่ยนะเวลาจุดพลาดเรามาย้ำกัน มันคือจุดนี้ที่ผมคิดว่า แนวตรงเนี้ย อาจจะดีด EMA H4 แล้วกลับขึ้นไปในโซนที่น่าทุบกว่านี้นะครับ แต่วันนั้นที่วิเคราะห์เนี่ยไม่ได้ดูเลยว่าแม่งเดือนจะปิดอยู่แล้วนะครับเดือนแม่งปิดแดงมาแล้ว นะ เพราะนั้นพอเดือนปิดแดงปุ๊บเท่านั้นแหละนะ1มีนากระชากให้เห็นเลยพวดพวดพวด ประมาณนั้นนะครับไอ้นี้ H4 นะ1มีนาก็ต้องนี่ เห็นไหม นี่แท่ง1มีนานะครับ แท่ง1มีนา ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับนะ ทองก็คงจะลงต่อเนื่อง ไปรอจนกว่าจะมี target ไหนก็ไปย้อนดูเอานะครับ นะ ก็วันนี้ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับนะใครที่ชอบสนับสนุนกันก็ เปิดลิงก์นะครับนะมีลิงก์สมัครนะครับด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับสนับสนุนเปิดบัญชีกันมาได้นะครับนะ ถ้าหาว่าผมหาผลประโยชน์จากจุดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะบอกคุณมึงว่าไงแล้วนะครับนะ ก็หวังว่าทุกคนจะนำไปฝึก ทำไมฝึกต้องมีรอเรือวะ หวังว่าทุกคนจะนำไปฝึกนะครับนะ เราก็ได้มุมมองในการเทรด วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ